สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สักเคลือบสีเข้มนะครับ นี่เป็นทรงที่ลูกค้าสั่งครับ ใส่ C Z สี่ห้าห้า นะครับ พร้อมแกะลายนะครับ ทรงนี้เป็นรองแก้มข้างเดียวนะครับ สั่งได้นะครับ ยิงมือซ้ายมือขวา โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำส่งตามสั่งนะครับ